ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ทุกๆคนนะครับผม เนี่ยอาจารย์ก็ไม่ไลฟ์2ตัวบนนะครับ2ตัวบนนะครับผม2ตัวบนนะครับ นี่ครับ ชุดเด่นนะครับชุดรองนะครับผมในตามนี้เลยนะครับผมนี่ชุดเต็มนะครับ44ชุดนะครับ44ชุดครับผมนี่44ชุดนะครับ2ตัวยังไม่ได้ตัดแต้มนะครับ ใช้32สูตร สูตรละ8ตัวนะครับผม กันพลาดนะครับกันพลาด แต่ก็มาคัดเน้นอยู่นี้ให้ นะคัดเน้นอยู่ให้แค่นี้ครับผม นี่ครับ วันนี้วิ่ง5นะครับบนวิ่ง5เม็ดเดียวนะครับนี่ครับ นี่ครับสูตรนี้นะครับวิ่ง5เม็ดเดียวนะครับ 500% นะครับผม วิ่ง5เลาะวิ่ง5เม็ดเดียวเนาะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็ได้0 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็เลย เอามาเป็นเลขวิ่งไป นะครับตัวรองนะครับศูนย์รองนะครับ เม็ดเดียว5อย่างเดียวนะครับเม็ดเดียว5 5เม็ดเดียว ตามนี้นะครับผม นี่ชุดเต็มนะครับผม ชุดเต็ม ใครจะใช้เด่นมาตัดแต่ก็ได้นะครับผมกันพลาดนะครับวันนี้44ชุดครับผม40ชุด44ชุดที่คือไปกลับนะครับ ตรงๆครับผมตรงๆนะ แล้วนี่ครับตามนี้เลยได้ยี่ ตัดให้เหลือ3 4รอง5 2เด่น2 3ชุดแล้วก็รอง2ชุดนะวิ่ง5นะครับผม ขอให้โชคดีทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับผม